เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ใช้ Gemini แค่พิมพ์ถามแล้วก็รอคำตอบนะครับผม ทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว Google เขาซ่อนปุ่มเจ๋งๆเอาไว้เยอะมากเลยนะครับที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแบบไม่ต้องเหนื่อยแก้เอง แล้วก็สามารถทำฟังก์ชันคีย์ลัดได้เยอะมากเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งานปุ่มใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์หน้าบ้านของ Gemini กันนะครับแบบเจาะลึกทุกซอกทุกมุมเลยนะครับใครที่เคยสงสัยว่าไอ้ปุ่มพวกเนี้ยเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ โอเคอันแรกเลยครับในตรงส่วนชุดคำสั่งครับตรงนี้นะครับกดตรงบวกตรงนี้คือเอาไว้อัปโหลดไฟล์นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์งานต่างๆนะครับให้ Gemini ช่วยอ่านแล้วก็สรุปวิเคราะห์ข้อมูลได้เลยนะครับแค่กดเพิ่มเข้าไปนะครับอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับผมแล้วก็ พิมพ์ prompt ลงไปแล้วก็จะได้ข้อมูลที่ต้องการได้เลยนะครับผม อย่างเช่นเอาไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามาแปลสรุปให้หน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถทำที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือปุ่มการใช้ไมโครโฟนนะครับเพื่อนๆขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมครับก็สามารถกดตรงนี้แล้วพูดสั่งงานด้วยเสียง เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับเขาค่อนข้างแม่นยำมากเลยนะครับผม จุดแรกก็เป็นพวก tab bar ตรงนี้นะครับต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของเวลาที่เราพิมพ์ไปแล้วแล้วเขาตอบกลับมาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ยกตัวอย่างนะครับผมแล้วก็กด enter ไป เวลาในส่วนที่เขาตอบกลับเนี่ยเราสามารถ กด ปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้นะครับเราพิมพ์ให้นิดนึง อันนี้คือเขาก็แปลข่าวมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเสร็จก่อนนะครับ ปุ่มพวกนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือปุ่มคำตอบดีนะครับก็คือเมื่อเรากดรูปนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นการเอาไว้เทรน เอ ไอ นะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike นะครับ ก็คือเราเขาจะได้รู้ว่าเราชอบสไตล์แบบนี้นะครับผมถ้าผมกดชอบ ในครั้งหน้าเนี่ยเขาก็จะแปลให้แบบแนวๆแบบนี้เลยนะครับผม ดังนั้นก็คือปุ่มทำซ้ำ มันก็จะซ้ำข้อมูลให้นะครับลองซ้ำดู คือเอาง่ายๆคือทำซ้ำเนี่ยก็คือเราไม่เอาข่าวเมื่อกี้นะครับผมเขาก็จะทำซ้ำขึ้นมาให้ใหม่นะครับ เขาก็จะแปลขึ้นมาให้ใหม่นั่นเองนะครับผม จริงๆเมื่อกี้ผมกดไลค์ไปแล้วอาจจะตกตลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็คือไม่ต้องแก้พิมพ์ให้เขาหาให้ใหม่ เราแค่กดทำซ้ำเขาก็จะรีขึ้นมาใหม่ให้เองนั่นเองครับ เขาก็จะแปลมาให้ใหม่เลยนะครับ ลองสักครู่นะครับ เขาจะแปลข้อมูลมาให้นะครับ ปุ่มทำซ้ำอันเมื่อกี้ไปนะครับ ถ้าเราคำตอบก็คือเอาเอาคำตอบไปใช้งานนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแสดงเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีปุ่มฟังนะครับ ก็เขาก็จะพูดสิ่งที่เขาพิมพ์ให้เรานะครับผม ก็คือเอาง่ายๆก็คือไม่ต้องอ่านนะครับ กดฟังนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ส่งออกไปอย่าง Google เอกสารนะครับ มันก็จะเป็นแบบ Google Docs ไปให้นะครับ เปิดมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เราเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับผม หรือร่างจดหมายใน Gmail มันก็จะเข้า Gmail ให้ แล้วก็ร่างกฎหมายไว้ให้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะย้อนไปก่อนหน้าได้ครับ ก็คือเขาตอบอันแรกนะครับ แล้วพอเราไปกดทำซ้ำปุ๊บ มันก็สร้างมาใหม่อันที่สองให้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ Gemini ไม่ได้มีแค่แชทนะครับ แต่มีเครื่องมือรอบๆเลยนะครับ แล้วก็ลองกดเล่นกันดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแนะนำไปจิ้มไปหมดทุกอย่างแล้วยังนะครับผม ไอ้พวกนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ สามารถสร้างรูปสร้างวิดีโออะไรได้นะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ รับรองติดใจแน่นอนนะครับผม ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับ ใครสงสัยปุ่มไหนอีก ผมไม่ได้นำเสนอลงไปนะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ